จัดการเอง
เอาให้อยู่แล้วกันป๋า
พี่ครับพี่ครับซีนต่อไปให้จัดฉากเลยไหมครับ
โอ้โห art direction กูขอตบมือให้ กูถ่ายฉากนี้เสร็จกูก็ถ่ายตรงนู้นมึงไม่เซ็ตวันนี้มึงจะเซ็ตชาติไหนควาย
ครับเซตวันนี้ครับ
รถตู้สวัสดิการยางแตกมาไม่ทันแน่ๆต้องไงดีพี่
เปลี่ยนยางสิครับรถทุกคันมันมียางอะไหล่ทราบใช่ไหมครับฮะยูมึงทราบใช่ไหมครับ
ทราบค่ะ
เอาประแจขายแม่แรงขึ้นเปลี่ยนยาง ให้กูบอกไหมประแจเบอร์อะไร
ประแจเบอร์อะไรพี่
21
21 จัดให้
ครับผม
พี่ นางเอกใส่ชุดไหนคะ
โอ้นางเอกเป็นอะไรแม่บ้าน
ค่ะ
มึงว่าแม่บ้านควรใส่ชุดไหนให้อีดวง แม่บ้านบ้านป้ามึงใส่อะไรดอกอะฮะแม่บ้านใส่ชุดนี้บทกูส่งไปมึงอ่านบ้างไหมว่ามึงอ่านบ้างไหม โอ้โห กองนี้ไม่มีปัญหาพี่ไม่ออกท้องผูกก็มาบอกหนูป๋า
เอาก็เราเป็นผู้กำกับนี่ว่าเอ้ยใจเย็น
พี่หนูขี้ไม่ออก
นั่นไง